ตอนที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด การจัดเรียงระบบความรู้ หลัวเฟิงนั่งขัดสมาธิอยู่บนหอคอยแห่งดวงดาว โดยมีดวงตาแห่งชีวิตและความตายอยู่ระหว่างคิ้วของเขาเปิดอยู่ โดยเขาจ้องมองไปยังทวีปต้นกำเนิด และยังมองไปที่กระแสลมหุนหยวนที่ไม่มีที่สิ้นสุดภายนอกทวีปต้นกำเนิดอีกด้วย เพียงแค่แวบเดียวเจ้าสามารถมองเห็นโลกต้นกำเนิดทั้งหมดได้ และแม้แต่มองเห็นภายนอกโลกต้นกำเนิด นี่เป็นความสามารถในการสังเกตของชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงหรือไม่ หลัวเฟิงคิด เขาก็มีความเข้าใจชัดเจน แม้ว่าดวงตาแห่งชีวิตและความตายจะถูกสร้างขึ้นมาจากซากศพของสัตว์แห่งชีวิตและความตายที่เป็นมนุษย์หมาป่าระดับโลก แต่สุดท้ายแล้วมันก็ถูกใช้โดยตัวของมันเอง ความสามารถในการสังเกตของเขาควรจะอยู่ไกลจากระดับชีวิตหมาป่าระดับโลก จากข้อมูลมากมายในบ้านสมบัติอวกาศอนันต์หลัวเฟิง สามารถตัดสินได้ว่าสถานะของบรรพบุรุษหุ่นหยวน ชีวิตหุ่นหยวนระดับโลก ชีวิตหุ่นหยวนระดับสูง และชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำกำลังลดน้อยลงตามลำดับ มีข้อแตกต่างมากมายระหว่างระดับต่างๆ ในความเห็นของหลัวเฟิงด้วยความสามารถในการสังเกตชีวิตหุ่นหยวนระดับโลก บรรพบุรุษของทั้งสองประเทศและบรรพบุรุษของโดเมนขั้วโลกตะวันออกควรได้รับการมองเห็นอย่างชัดเจนโดยไม่มีความลับใดๆ ให้ข้าซึ่งเป็นชีวิตในกรงมีความสามารถในการสังเกตชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงที่กระโดดออกมาจากกรงได้ ดวงตาแห่งชีวิตและความตายนี้ถือเป็นสมบัติล้ำค่าแล้ว หลัวเฟิงไม่มองโลกภายนอกอีกต่อไป แต่กลับมองที่ด้านข้างของเขา ดวงตาแห่งชีวิตและความตายบนคิ้วของหลัวเฟิง สังเกตเห็นรูปแบบความลับลึกของหอคอยแห่งดวงดาวเป็นครั้งแรก บูม คนธรรมดาบนโลกสังเกตด้วยตาเปล่า กล้องจุลทรรศน์เอ็กซเรย์วิธีการสังเกตแต่ละวิธีก็แตกต่างกันไป เหตุผลเดียวกัน ในฐานะราชาเทพแห่งอาณาจักรที่สอง ผู้มีเจตจำนงทางจิตวิญญาณระดับจักรพรรดิเทพ หลัวเฟิงสังเกตเห็นรูปแบบความลับลึกของหอคอยแห่งดวงดาวในตอนแรก และรูปแบบความลับที่สังเกตเห็นโดยดวงตาแห่งชีวิตและความตาย ในขณะนี้มีความแตกต่างกันมาก นี่ นี่มัน หลัวเฟิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อเขาจ้องมองไปที่ดวงตาแห่งชีวิตและความตาย รูปแบบลึกลับล้ำลึกของหอคอยแห่งดวงดาวในมุมมองของเขามีอยู่หลายระดับเวลาและอวกาศในเวลาเดียวกัน เหมือนกับอาคารเวลาและอวกาศอันงดงาม เวลาในชั้นในสุดของอาคารนี้ยังคงอยู่ เกล็ดสีแดงเลือดจะอยู่ที่จุดเวลาที่แน่นอนเสมอ เวลาถูกหยุดไว้ชั่วนิรันดร์และไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าโลกภายนอกจะผ่านไปนานแค่ไหน เกล็ดสีแดงเลือดก็ยังคงเหมือนเดิมเหมือนตอนเริ่มแรก สวยจังเลย หลัวเฟิงเฝ้าดู เกล็ดสีแดงเลือดที่มีขอบสิบสองสีนั้น คงอยู่ชั่วนิรันดร์และอมตะ เวลาและอวกาศยุบตัวลงจนกลายเป็นจุดคงที่บนเกล็ดนั้น จากจุดแกนกลางสู่ภายนอกพื้นที่จะค่อยๆเปิดเผยออกมา เมื่อพื้นที่ถูกเปิดเผยและมีรูปร่างขึ้น เวลาก็จะเริ่มไหลไปช้าๆ รูปแบบลับเหล่านี้ทำงานและดำรงอยู่ในแต่ละไทม์ไลน์ที่ไหลอย่างต่อเนื่อง การจะมองเห็นพื้นที่ต่างๆจำเป็นต้องเข้าถึงจุดกำเนิดของพื้นที่ในระดับสูงมาก การที่จะเห็นไทม์ไลน์ที่แตกต่างกันนั้นจำเป็นต้องไปถึงระดับเส้นทางเวลาที่สูงมากด้วย แต่ดวงตาแห่งชีวิตและความตายของหลัวเฟิงสามารถมองเห็นทั้งหมดนี้ได้อย่างง่ายดาย และแม้แต่ข้อมูลลับบางอย่างก็ไม่อาจหลบซ่อนการสอดส่องได้ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาข้าได้ตระหนักถึง กลเม็ดการรวมพลังแปดแขนงถึงเก้าแบบหลัวเฟิงส่ายหัวเบาๆ ตอนนี้ดูเหมือนว่าวิสัยทัศน์ของข้าจะยังตื้นเขินเกินไป กลเม็ดของข้ายังมีจุดอ่อนมากด้วย หลัวเฟิง พลิกมือของเขาและกินคริสตัลหุนหยวนราวกับว่ากำลังกินขนมหวาน จากนั้นจึงมุ่งความสนใจไปที่การค้นคว้ารูปแบบลับอันล้ำลึกของหอคอยแห่งดวงดาว ข้าจำเป็นต้องจัดระเบียบระบบความรู้ที่ข้าสะสมไว้ในเส้นทางทั้งสามของชีวิต เส้นทางแห่งการทำลายล้างเส้นทางแห่งการเกิดและการตายใหม่ หลัวเฟิงเริ่มศึกษา ดวงตาแห่งการเกิดและความตายช่วยหลัวเฟิงเท่านั้น โดยทำให้เขาสามารถมองเห็นข้อมูลบางอย่างที่ชีวิตฮูหยวนระดับสูงสามารถมองเห็นได้อย่างง่ายดาย แต่จะวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้อย่างไร จะศึกษาให้ละเอียดถี่ถ้วนได้ยังไงดี แล้วนำมาผสมผสานกับเส้นทางของตนเอง และกลายเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางที่ยิ่งใหญ่ของตนเองหรือ สิ่งเหล่านี้ต้องมีความเข้าใจ นี่ก็เป็นเหตุผลที่ผู้อาวุโสหยวนและคนอื่นๆเลือกอัจฉริยะชั้นนำของโลกหลายคน หากพรสวรรค์ไม่เพียงพอ ทรัพยากรก็จะสูญเปล่าผู้แลกเปลี่ยน สิบสอง คนแรกของดวงตาแห่งการเกิดและการตาย ถือว่ามีพรสวรรค์สูงเช่นกัน แต่ความสำเร็จของพวกเขานั้นธรรมดามาก สำหรับหยวนและคนอื่นๆ การได้มีชีวิตแบบชาวฮั่นหยวน ระดับโลก ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดี ส่วนการมีชีวิตแบบชาวฮั่นหยวนระดับสูงอีกสักครั้งหนึ่งนั้น ไม่คุ้มค่าที่จะพูดถึง หลัวเฟิงมาถึงทวีปต้นกำเนิด และมาถึงระดับสะสมของอาณาจักรปัจจุบัน ภายในเวลาเพียง แปดร้อย ยุคเท่านั้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่า พรสวรรค์ของเขาเหนือกว่าบุรุษผู้แข็งแกร่งของทวีปต้นกำเนิดมาก พื้นที่โบราณที่บรรพบุรุษอาศัยอยู่อย่างสันโดษในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนโบราณสายฟ้า ภูเขาสายฟ้า ข้าได้รับซากชีวิตพิเศษทั้งหมด หก ชิ้น จากชั้นลึกของอาณาจักรแห่งความฝัน และชั้นลึกของอาณาจักรเสาสวรรค์ ข้าขายพวกมันไปทีละชิ้นตลอดหลายปีที่ผ่านมา และตอนนี้เหลือเพียงชิ้นเดียวเท่านั้น บรรพบุรุษสายฟ้ามองไปที่กระดูกนิ้วทองคำตรงหน้าเขา ในแต่ละยุคของทวีปต้นกำเนิดข้าฝึกฝนกษัตริย์ เพื่อช่วยข้ารวบรวมสมบัติ สมบัติที่หายากทุกชนิดสมบัติลึกลับทุกชนิด มันยังช่วยให้ข้าไปถึงสถานะที่สมบูรณ์แบบของจักรพรรดิเทพด้วย ดวงตาของบรรพบุรุษสายฟ้าเย็นชา ข้าเคยดูนักโทษ ชีวิตต้นกำเนิดแห่งความโกลาหลระดับสูง มาหลายครั้งแล้ว ข้ายังย่อยสลายศพของพวกเขาด้วยข้าได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกับบุรุษผู้แข็งแกร่งจากหลายโลก แต่จะบรรลุถึงการตื่นรู้ขั้นสูงสุดได้อย่างไร ข้ายังคงไม่มีไอเดียเลย บรรพบุรุษสายฟ้าจ้องมองกระดูกนิ้วทองคำตรงหน้าเขา นี่คือเศษซากชีวิตพิเศษชิ้นสุดท้าย และสำคัญที่สุดสำหรับเขา เขาจ้องมองกระดูกนิ้วทองคำและจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาก็ทะลุทะลวงเข้าไป เขาสามารถมองเห็นลวดลายสายฟ้าที่ซ่อนอยู่ในกระดูกนิ้วทองคำ และสามารถมองเห็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่โตได้ลางๆ ผู้อาวุโสหยวนเคยบอกข้าว่า โอกาสในการก้าวข้ามขีดจำกัดของข้าอยู่ที่กระดูกนิ้วนี้ ตราบใดที่ข้าเข้าใจ พื้นฐานข้าก็สามารถบรรลุการตื่นรู้ขั้นสูงสุดได้ บรรพบุรุษสายฟ้าค่อนข้างหงุดหงิด พื้นฐานหรือ บรรพบุรุษสายฟ้ากำลังเจ็บปวด มันอยู่ตรงหน้าข้าแต่ข้าได้ศึกษาเรื่องนี้มาหลายยุคสมัยแล้ว และข้ายังคงสับสนอยู่เลย ในความเป็นจริงบรรพบุรุษสายฟ้าได้ค้นพบแล้วว่าความเข้าใจของเขาอ่อนแอ และเขายังใช้เวลามากกว่าบรรพบุรุษหยานเฟิงหลายสิบเท่าในการบรรลุถึงสถานะขั้นสูงสุด เขาไม่เคยเข้าใจเส้นทางสู่อาณาจักรจักรพรรดิเทพเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นเขาจึงละทิ้งสายเลือดของผู้รู้แจ้งและเปลี่ยนไปใช้สายเลือดหุนหยวน การได้รับสายเลือดหุนหยวนนั้นง่ายกว่ามาก สิ่งที่เจ้าต้องทำคือใช้ศักยภาพของสายเลือดนั้นให้เต็มที่ด้วยเวลาและทรัพยากรรวมถึงโอกาสต่างๆเจ้าจะสามารถไปถึงจุดที่เจ้าอยู่ตอนนี้ได้ เรื่องเดียวกันนี้ก็เป็นจริงกับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์เช่นกัน สิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดสามารถทำลายข้าได้ด้วยเพียงมือเดียว บรรพบุรุษของสายฟ้ารู้ถึงความแตกต่างนี้เป็นอย่างดี จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์นั้นสมบูรณ์แบบ ซึ่งก็คือระดับกึ่งหุนหยวน อาจยังมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างพวกเขาอยู่ เทพจักรพรรดิแห่งสายการตรัสรู้ ผู้สมบูรณ์แบบ ย่อมแข็งแกร่งกว่ามาก ในบรรดาผู้คนที่มีอำนาจนับพันล้านคนในโลกนี้ ยังมีคนที่น่าทึ่งยิ่งกว่านี้อีก สามารถผลักดันเส้นทางมากกว่าหนึ่งเส้นทางไปสู่ ระดับแหล่งกำเนิดกึ่งโกลาหล ได้แม้กระทั่งผู้ที่เริ่มผสานกึ่งหุนหยวนเต๋า ที่แตกต่างกัน และยังมีสิ่งมีชีวิตที่สามารถแตะพลังระดับโลกของสายเลือด แหล่งกำเนิดโกลาหลได้ สิ่งเหล่านั้นมีอยู่มหัศจรรย์และเจิดจ้า ในบรรดาสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น บางตัวได้กระโดดออกจากกรง และกลายเป็นสิ่งมีชีวิตต้นกำเนิดแห่งความโกลาหลระดับสูง ข้ายังได้ยินมาด้วยว่ามีผู้คนที่กระโดดออกจากกรง และกลายเป็นสิ่งมีชีวิต หุ่นหยวนระดับโลก หากเปรียบเทียบกับสิ่งที่มีอยู่เหล่านั้น บรรพบุรุษสายฟ้าก็เป็นเพียงบุคคลที่ไม่เด่นชัดที่ยืนอยู่ในมุมหนึ่ง ไม่มีเบาะแสเลย บรรพบุรุษแห่งสายฟ้ามองไปที่ทับหน้าของเขา สงบลง และศึกษามันอย่างระมัดระวังต่อไป ณ ภูเขาสายฟ้า สองกษัตริย์พบกัน ปีศาจขาวเจ้าช่างกล้าหาญจริงๆ ชายรูปร่างเหมือนนักบุญที่มีเกล็ดสีน้ำเงิน และสีขาวทั่วทั้งตัว และมีหางเป็นเกล็ดสามหางมองไปที่ชายชราผิวขาวด้วยความไม่พอใจ นอกจากประเทศเล็กๆที่ถูกละเลยแล้ว เจ้ายังส่งคนของเจ้าไปยังเผ่าผู้จองจำสายฟ้า ของเราทีละคนในพื้นที่ป่าดงดิบบางแห่งในดินแดนโบราณด้วย ท่านหลอดหลานตัวเจ้าสามารถค้นพบสิ่งนี้ได้หรือไม่ หลอดปีศาจขาวยิ้ม คนเหล่านั้นที่ข้าส่งไปนั้นระมัดระวังมาก พวกเขากระจัดกระจายอยู่ในสถานะโกลาหลต่างๆในอาณาจักรสายฟ้าโบราณ และมีการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อย กษัตริย์องค์อื่นไม่ได้สังเกตเห็น แต่เจ้าสังเกตเห็น ท่านหลอดหลานตัวคมวดคิ้ว แค่โจมตีประเทศชายขอบก็พอแล้ว เราจะโจมตีภายในประเทศโบราณได้อย่างไร ในอนาคตทวีปต้นกำเนิดทั้งหมดจะถูกทำลาย และสิ่งมีชีวิตเกือบทั้งหมดในอาณาจักรสายฟ้าโบราณจะตาย หลอดปีศาจขาวกล่าวอย่างไม่ใส่ใจ ในกรณีนี้จะสำคัญอะไรหากข้าจับสิ่งมีชีวิตบางส่วนในสถานที่ป่าเถื่อนบางแห่งในอาณาจักรสายฟ้าโบราณของเรา หลานตั๋ว เจ้าก็รู้เหมือนกันว่า อาณาจักรกาแล็กซี่ครอบครองดินแดนขนาดใหญ่ มีดินแดนที่เหมาะแก่การปล้นสะดมให้เราได้น้อยลงเรื่อยๆ และเจ้าก็ส่งคนของเจ้าไปปล้นสะดมด้วย หลังจากคิดดูแล้ว ข้าก็คิดถึงกิจการภายในของประเทศโบราณของเราเท่านั้น มาเริ่มกันเถอะ ไปโมหัวเราะเบาๆ ประเทศโบราณของเรากว้างใหญ่พอแล้ว ตราบใดที่มันไม่ก่อให้เกิดความวุ่นวาย ก็ไม่มีใครสนใจหรอก ท่านหลอดหลานตัวจ้องมองเพื่อนของเขา เขาเป็นคนโลภมาก เจ้าเองก็ทำด้วยกันได้ ไปโม่ยิ้ม อย่าส่งเสียงดัง หลอดหลานตัวกล่าว อย่าโจมตีเมืองใหญ่ๆใดๆ สำหรับพื้นที่ป่าเถื่อนเราจะแบ่งกันคนละหนึ่งจุด โดยแต่ละจุดจะครอบครองครึ่งหนึ่งของรัฐแห่งความโกลาหล จำนวนรวมของสิ่งมีชีวิตที่ถูกขโมยไปจะต้องไม่เกินสิบตัวในพื้นที่ป่าเถื่อน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เจ้ายังโหดเหี้ยมอยู่เลย ของที่ข้าปล้นไปได้ยังน้อยกว่าหนึ่งในสิบอีก จอมมารขาวหัวเราะ กษัตริย์ทั้งสองของอาณาจักรสายฟ้าโบราณ ราชาหลานตั๋ว และราชาปีศาจขาว ถึงแม้จะส่งคนของตนไปปล้นสะดม แต่พวกเขาก็ระมัดระวังมากเสมอ นอกจากนี้พื้นที่ต่างๆของทวีปต้นกำเนิดก็อยู่ในความโกลาหลแล้ว ในช่วงเวลาสั้นๆ แม้แต่ผู้คนภายในอาณาจักรสายฟ้าโบราณก็ไม่สังเกตเห็นปัญหา อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปช้าๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปล้นสะดมทั่วทั้งอาณาจักรสายฟ้าโบราณทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่มากมาย ท้ายที่สุดแล้วในบรรดาชนเผ่าในพื้นที่ป่าดงดิบ ยังมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่ออกล่าสัตว์นอกพื้นที่ และยังมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่ตั้งรกรากอยู่ในเมืองใหญ่ด้วย ดังนั้นชนเผ่าทั้งหมดจึงถูกปล้นสะดม ซึ่งทำให้ผู้รอดชีวิตจำนวนมากยังคงไล่ตามพวกเขา การไล่ล่าเริ่มมีเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ และราชวงศ์และกษัตริย์เทพก็เริ่มเข้ามาเกี่ยวข้อง อาณาจักรกาแล็กซี่ณเมืองหลวง ช่างกล้าหาญจริงๆ จักรพรรดิกุ้ยซือโกรธมาก เมื่อเห็นข้อมูลในมือ เขาหันไปมองทางเทพอู่ซิน อู่ซินท่านแน่ใจ หรือว่าข้อมูลที่ท่านรวบรวมมานั้นถูกต้องนะ เจ้ารู้ถึงความสามารถที่จะหลบหนีของข้า ราชาอู่ซินเยาะเย้ย อาณาจักรสายฟ้าโบราณ เริ่มมีเรื่องวุ่นวาย เดิมทีราชวงศ์และราชาเทพของอาณาจักรสายฟ้าโบราณ เริ่มโกรธและติดตามเรื่องนี้ แต่ภายหลังก็ไม่มีการติดตามใดๆ ข้ารู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครกันแน่ที่กล้าทำอย่างนี้ การปล้นแบบนี้จะทำให้ราชอาณาจักรสายฟ้าโบราณขุ่นเคืองใจ และทำให้หลอดแห่งกาแล็กซี่ขุ่นเคืองด้วยเช่นกัน ด้วยความอยากรู้ข้าจึงตรวจสอบอย่างละเอียดห้าห้า ปรากฏว่าพวกเขาเป็นโจรภายในจากอาณาจักรสายฟ้าโบราณ ราชาอูซินส่ายหัว เหล่าเทพนิรันดร์ที่รับผิดชอบการปล้นสะดม ข้าสืบหามาได้ว่าพวกเขามีความเกี่ยวข้องกับเจ้าปีศาจขาวและเจ้าหลานตั๋ว ทั้งสองมีความเกี่ยวข้องกันคนของราชาเหล่านี้ไม่เพียงแต่ปล้นสะดมอาณาจักรสายฟ้าโบราณเท่านั้น แต่ยังปล้นสะดมประเทศเล็กๆ บางแห่งที่อยู่ชายขอบอีกด้วย พวกเขาปล้นสะดมมาประมาณ เจ็ดสิบ ปีแล้ว มันกินเวลานานถึง เจ็ดสิบ ปีเลยเหรอ จักรพรรดิกุ้ยซือโกรธมาก การปล้นสะดมเกิดขึ้นอย่างยาวนาน และเป็นเรื่องใหญ่โตมาก และกษัตริย์ของประเทศของข้าก็ไม่ได้ถือเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงจังเลย ข้าจะรายงานเรื่องนี้ต่อกษัตริย์ของประเทศทันที จักรพรรดิกุ้ยซือลุกขึ้น และจากไปทันที กษัตริย์อู่ซินเฝ้าดูฉากนี้ และเขาโกรธมากระหว่างการสอบสวน แต่เขาไม่สามารถที่จะล่วงเกินกษัตริย์แห่งอาณาจักรสายฟ้าโบราณได้ ข้าไม่รู้ว่าหลอดแห่งกาแล็กซี่จะจัดการเรื่องนี้อย่างไร กษัตริย์อู่ซินคิด จักรพรรดิกุ้ยซือมีสถานะสูงในดินแดนของเทพกาแล็กซี่ เขาได้พบกับโมโรซาทันที และรายงานเรื่องนี้ภายในพระราชวัง อะไรนะ โมโรซาตกใจและโกรธมากเมื่อได้ยินข่าวนี้ เจ้าปีศาจขาวและเจ้าหลานตัวนี่มันอะไรกัน พวกเขาทำอย่างนี้โดยไม่คำนึงถึงเจ้านายของข้าเลย เจ้านาย เจ้านาย โมโรซาส่งข้อความทางจิตไปยังหลัวเฟิงทันที